ส่วนทักษิณเสื่อมมนหรือไม่พรรคเพื่อไทยก็ดาหน้าออกมาว่าไม่เสื่อม
ค่ะ
นะเห็นผลการเลือกตั้งเพื่อไทยก็มาอันดับหนึ่ง
อืม
นะแต่ทีนี้ต้องจับตาดูการปรับเปลี่ยนจริงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์เปลี่ยนวิธีหรือเร่งขับเคลื่อนอะไรยังไงอันนี้จะเป็นสิ่งที่บอกว่าเขาเห็นว่าต้องมีการเปลี่ยนจุดอ่อนจุดด้อยอะไรตรงไหนหรือไม่แต่วันนี้หนึ่งในคนที่ออกมาให้ความเห็นนะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพื่อไทยมาตลอดนะ
ค่ะ
อาจารย์ไชยันต์ชัยพรนะ
มีการโพสต์ข้อความ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไชยันต์ชัยพรโพสต์เฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ คือโพสต์สั้นๆเลยบอกว่าคุณทักษิณยังไม่เสื่อมมนต์หรอกครับ เพียงแต่อาจไม่สดเหมือนแต่ก่อน แต่มีบทบาทนำใหม่ในอาเซียน
อ่าเนี่ยมุมอาจารย์ไชยันต์นะ
ใช
ไม่เสื่อมแต่ไม่สด
่ เออ
เออไม่เสื่อมแต่ไม่สด
แต่มีบทบาทใหม่นะ
เอ
ในอาเซียน
อมีนัยยะนะไม่เสื่อมแต่ไม่สดนะคือขาดความสดเหรอ
ขายไม่ได้เหรอ
ต้องไปดึง
คนละสดกันสิ
อย่างนี้เหรอ คงหมายถึงเรื่องเหมือนกับ
การเมือง
ช้ำแล้วอะนะไม่แบบสดนะถ้าเป็นถ้าเพื่อไทยมีสักคนหนึ่งนะเป็นภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่มีประสบการณ์การบริหารนะมีภาพดีไม่มีทุจริตคอร์รัปชันนะแล้วชูขึ้นมาได้นะ
เออ ค่ะ อือฮึ อันนั้นน่ะสด
อันนี้จะได้สด
เออ
นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ชูใครไงเพราะว่ายังชูคุณทักษิณอยู่ไง
ค่ะ
แล้วแพทองธารอุ๊งอิ๊งนายกนะตอนนี้ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรชัดเจน
ค่ะ
นะต้องรอดูว่าพอผ่านไปแล้วจะหนึ่งปีเนี่ยจากนี้ไปจนถึงหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีอะไรออกมาชัดเจนบ้างไหมผลงานนะถ้าไม่มีอีกอ้าวจะเอาอะไรมาแข่งทีนี้
อืม
นะในขณะเดียวกันพรรคส้มต่อไปนี้พรรคส้มไม่มีจุดแข็งเดิมแล้วนะจุดแข็งเดิมคือไม่เคยบริหารงานจริงเพราะฉะนั้นโม้ได้ทุกเรื่องติได้ทุกอย่างคนก็จะมีความหวังเพราะมันยังไม่เคยทำอะไรผิดเพราะมันเคยไม่เคยบริหารอะไรสำเร็จแต่หลังจากนี้มีที่ลำพูนแล้ว
ค่ะ มีโอกาสแล้ว
แล้วลำพูนเนี่ยมีศักยภาพสูง
ค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงสุดในภาคเหนือ
อืม
พื้นที่เล็กสุดในภาคเหนือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าบริหารลำพูนให้ดีไม่ได้อย่ามาโม้ใส่หัวไปประชาชนตอบกลับได้ทีเนี้ยแต่ถ้าเขาทำได้ดีอ้าวลำพูนทำได้
อืม เออ เป็นโมเดลเลย
แต่ไม่ใช่เคลมของเดิมนะของเดิมตอนนี้ลำพูนเนี่ยดีอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงสุดแก้ฝุ่น พี เอ็ม ดีขึ้นมาทุกปีทุกปีจุดเผาน้อยลงทุกปีทุกปีต้องทำอย่างอื่นที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคก็จะต้องหาจุดแข็งเพื่อขับเคลื่อนการเมืองสู้กันต่อหลังจากนี้
อืม ค่ะ
พรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อสักครู่คุณเอกนัฏก็บอกก็ด้านพลังงานอุตสาหกรรมพยายามขับเคลื่อนหลายเรื่องนะก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธา
อืม
พรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกันภูมิใจไทยครั้งนี้ผลการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าแข็งจริงแข็งโป๊กนะแล้วจะมาเป็นผู้ชิงกับพรรคส้มพรรคเพื่อไทยถ้าจะมีสักพรรคก็พรรคภูมิใจไทยนี่แหละวันนี้นักข่าวก็ไปถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบิ๊กหนูฮะแต่วันนี้ถ่อมตนนะ
ค่ะ
เลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะโอ้เลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยมันต้องมองไปข้างหน้าเดี๋ยวปีเจ็ดสิบก็แข่งกันออกใหม่ตัวเลขเป็นยังไงไม่มีใครรู้ มันอยู่ที่ประชาชนตอนนั้นนะ ตอนเลือกตั้งก็แบ่งพรรคแยกฝ่ายแต่ตอนทำงานตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลร่วมกันก็ต้องมุ่งมั่นทำงานร่วมกัน เห็นไหมทีนี้นักข่าวเลยถามนะถามชงเลยนะ ว่าเนี่ยคุณทักษิณลงไปเนี่ย นะไม่ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายอ่ะ ทักษิณเสื่อมมนหรือเปล่าแบบนี้ เนี่ยถามมทหนึ่งว่าอย่างเงี้ยถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
มทหนึ่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไงฮะ
ตอนนี้มีการวิจารณ์ว่าผลการเลือกตั้งออกมาคุณทักษิณอาจจะสิ้นหวังแล้วไม่
ไม่มีหรอกโอ้เขาเรียกอะไรจอมยุทธก็คือจอมยุทธนะครับไม่มีแล้วครับสิ้นมนต์ขลังก็ลองลองใครไปคิดว่าท่านสิ้นมนต์มนต์ขลังดูดิรับรองจะประสบความหายนะอย่างที่ตัวเองยังไม่เคยประมาณคาดการณ์หรือประมาณอะไรได้ไม่มีแล้วครับโอ้ยิ่งน่ากลัวครับ
แต่วลีไล่หนูตีงูเห่าจนมาถึงว่าการเมืองท้องถิ่นอย่าให้คนนอกเข้ามายุ่งอันนี้ได้คุยได้เคลียร์กันหรือยังคะ
ครับ ก็ก็ โอ้ยถ้ามันไม่ต้องเคลียร์อะไรมันไม่ต้องเคลียร์อะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าโกรธก็โกรธต้องโกรธตั้งแต่สมัยท่านชลน่านแล้วที่ใช่ไหมแล้วเป็นไงล่ะท่านก็ไล่หนูตีงูเห่าพอถึงเวลาปุ๊บเอาร่วมรัฐบาลมาท่านก็เชิญไปกินช็อกมิ้นท์มันอยู่ทุกอย่างมันมีมันมันเป็นบทบาทถ้าคิดมากนี่มันก็ทำงานด้วยกันอะไรไม่ได้เลย
อืมนี่ฮะคือแสดงความใจกว้างจบแล้วจบแล้ว
อืม
ไล่หนูตีงูเห่าไม่ถือโทษโกรธ
ค่ะ
ก็ชนะนี่ใช่ไหม
ไม่ต้องเคลียร์อะไรกัน
<laughs> ส่วน
<laughs>
เนี่ยตั้งแต่ช็อกมิ้นแล้วคุณหมอชลน่าน
อ๋
ไม่มีปัญหาแล้วนะเพราะฉะนั้นการแข่งขันทางการเมืองคือการแข่งขันทางการเมือง
อ อืม ค่ะ
แล้วจะไปบอกว่าคุณทักษิณสิ้นมนต์ขลังไหม จอมยุทธก็คือจอมยุทธ
อืม
เนี่ยคุณอนุทินกล่าวฮะ ส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ นะแกนนำภาคใต้ของภูมิใจไทย นักข่าวก็ไปถามวันนี้ฮะ ผลการเลือกตั้งนายกอบจซึ่งก่อนหน้านี้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย นะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยชนะนะนายกน้ำนะแล้วที่อื่นๆรอบนี้สี่สิบเจ็ดจังหวัด ก็มีการสนับสนุนอยู่หลายจุดนะประเมินว่ายังไงฮะครั้งนี้
ภาพรวมมันก็มีสิ่งที่ผิดพลาดก็น่าจะเป็นจังหวัดพัทลุงกับสงขลา ซึ่งเราพยายามที่จะ ใช้นโยบายเรื่องของการเมืองสีขาวนะครับ ซึ่งเราก็เดินหาเสียงอย่างเดียวซึ่งก็ได้คะแนนมาพอสมควร นะครับอย่างกรณีของพัทลุงเราก็ได้ เก้าหมื่น กว่า นะครับสงขลาเราก็ได้แสนสามหมื่นเศษๆก็ถือว่าเป็นที่พอใจ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วพื้นที่ไหน ที่ มีคนสนใจพรรค
อ่าแล้วก็นอกจากนี้
ของเรา
ภูมิใจไทยได้อบจ.หลายจังหวัดของภาคใต้
ปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆ
นะจะทำให้มองไหมว่าเลือกตั้งคราวหน้ามีโอกาส
แล้วนะครับ
เพิ่มจำนวนสสที่ภาคใต้ด้วย
พรรคภูมิใจไทย
นะ แกนนำภาคใต้ของภูมิใจไทย
พลังประชารัฐ
คุณพิพัฒน์ว่ายังไง
พรรครวมไทยสร้างปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆพรรคซึ่งก็เป็นเจ้าของพื้นที่เดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติและโดยเฉพาะอย่างจังหวัดภูเก็ตก็เป็นพื้นที่ของพรรคประชาชนซึ่งเราก็ต้องพยายามต่อไปนะฮะ ที่ผ่านมาทางพรรคภูมิใจไทยเราก็มีสิบสองที่นั่งในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ประชาชนนะครับว่าเขาจะมีความนิยมหรืออะไรยังไงในพรรคใดพรรคหนึ่งซึ่งผมคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ผลงานของ แต่ละพรรค ที่ทำงานอยู่ในขณะนี้ครับแต่ยังไงทางพรรคภูมิใจไทยนะครับที่มอบหมายให้ผมดูแลพื้นที่ภาคใต้ผมก็จะพยายามถึงที่สุด ปีหกหกเราได้มาสิบสองก็หวังว่าในปีเจ็ดสิบเราอาจจะได้มาก
หวังว่าจะได้มากขึ้นอันนี้คือท่าทีแนวทางของแต่ละพรรคในการเมืองสนามใหญ่หลังจากนี้
ค่ะ อืมทีนี้ถ้าพูดถึงว่าที่นายกอบจ.ที่จังหวัดสมุทรปราการคุณสุนทรปานแสงทองนะคะวันนี้เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ เนี่ย
มีทั้งการขอบคุณพี่น้องประชาชนอันนี้บรรยากาศที่บ้านขาวสมุทรปราการนะคะมีการพูดถึงแผนงานต่างๆที่เตรียมเอาไว้ไปฟังค่ะ
เราก็มีนโยบายอยู่แล้วว่า เราจะทำอะไรกันบ้างในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการทุกท่าน นะครับที่ได้ร่วมกันนะครับให้การสนับสนุน นะครับในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและก็ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทำให้ทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้านะครับได้รับ ความไว้วางใจนะครับจากพี่น้องประชาชนก็จะทำหน้าที่ ในการพัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการให้ดีที่สุดนะครับผมเคยพูดเสมอว่าการพัฒนาท้องถิ่นนะครับหลักที่สำคัญที่สุดก็คือการฟัง ความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งเราก็เตรียมพร้อมแล้วก็จะขอรับฟังความต้องการของประชาชนในพื้นที่ว่าหลังจากที่เราได้รับการรับรองแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างในโอกาสนี้ ก็ต้อง
นี่ว่าที่นายกสุนทรปานแสงทองนะฮะ
ค่ะ
มีการเปิดเผยบางช่วงด้วยนะว่านโยบายอื่นๆที่ทำในสมัยนายกอบจนันทิดาแก้วบัวสาย
ค่ะ
ก็คือนายกตู่ จะนำมาสานต่อให้เสร็จสิ้นนะ ก็จะดำเนินการต่อเนื่องโครงการที่เคยทำอยู่นะ
ค่ะ
เพราะว่านายกตู่นันทิดา คือนายกคนก่อนหน้านี้
อือฮึ
นะแล้วก็มาครั้งนี้นายกตู่ไม่ได้ลง
ค่ะ
ก็เป็นคุณสุนทรนี่แหละลง นะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นชัยชนะของบ้านใหญ่สมุทรปราการ
อืม
นะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ